ราชวงศ์แรกในประวัติศาสตร์จีนคือ
ราชวงศ์เซี่ย
โอเค ในยุคของเซี่ยจะมีตำนานที่ชื่อว่าต้าหยูจื้อสวยเขาคืออะไรอันนั้น
คือต้าหยูจัดการน้ำ
อืม เรื่องราวเป็นไง
ต้าหยูคิดค้นวิธีควบคุมน้ำท่วม
อืม ด้วยการลำเลียงน้ำออกมา ในยุคของราชวงศ์ชางมีการค้นพบอักษรโบราณที่ชื่อว่า
เจียกู่เหวิน
อ่า เป็นยังไง
เป็นอักษรที่สลักไว้บนกระดูกสัตว์หรือกระดองเต่า
อ่า โอเค แล้วตัวหนังสือที่เป็นต้นแบบของอักษรปัจจุบันคือ
ข่ายชุน
โอเค ในยุคชุนเชียว เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าไปจาเจิ้งหมิงคืออะไรอันนี้
คือสำนักปรัชญา
อืม เกิดสำนักปรัชญาต่างๆมากมาย เช่น หรูจา เต้าจา อะไรประมาณนี้เกิดขึ้น แล้วก็ในยุคของจ้านกัว เอ่อ มีการ มีการผลิตยาอายุวัฒนะเกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นต้นกำเนิดของ
หัวย่อ
โอเค หัวเย่าถูกนำไปใช้จริงในการทำสงครามในสมัยราชวงศ์
ซ่ง
โอเค สมัยราชวงศ์ซ่งก็มีการใช้จื่อหนานเจิ้นเข็มทิศในการเดินเรือ แต่ก่อนหน้าที่จะเป็นจื่อหนานเจิ้น มันก็จะมีการค้นพบเข็มทิศในยุคโบราณก่อน ชื่อว่าอะไร
ซือหม่า
โอเค มันเป็นยังไง
เป็นช้อนที่อยู่บนแท่นที่ชี้ไปทางทิศใต้
โอเค ทำไมเขาถึงบอกว่า เอ่อ กำแพงเมืองจีนเนี่ยมันเกิดขึ้นในยุคของฉินสื่อหวง แต่บางคนก็บอกว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเกิดก่อนยุคฉินสื่อหวง ทำไมบางคนถึงคิดว่าเป็นแบบนั้น
เพราะว่ามี เอ่อตอนยุคจ้านกั๋วมีการสร้างกำแพงดิน
อ่า ของรัฐทั้งเจ็ดรัฐ อืม แล้วก็ค่อยมาเชื่อมต่อเป็นว่านหลี่ฉางเฉิงในยุคของฉินสื่อหวง ราชวงศ์ฉิน ที่บอกว่าฉินสื่อหวงถงอี้หมายถึงอะไร ถงอี้คืออะไร
ถงอีคือ เอ่อถงอีทุกอย่างให้กลายเป็นเอกภาพ
อ่า ทั้ง ทั้ง เอ่อ เหวินจื้อ อักษร หรือว่าเงินตรา หรือว่า อ่า การช่างมาตรวัดต่างๆ ก็คือถงอีหมด ในสมัยราชวงศ์ฮั่น อ่า มีคนที่ชื่อว่าซือหม่าเชียน เขามีความสำคัญยังไง
เป็นนักประวัติศาสตร์ที่เขียน เอ่อ ฉือจี้คือบันทึกประวัติศาสตร์
โอเค คนที่พัฒนาเทคโนโลยีกระดาษขึ้นมาคือใคร
ใช่หรือ
โอเค ต่อมาในยุคของซานกัวมีรัฐใหญ่ๆอยู่สามรัฐคือ
เว่ยกั๋ว อู๋กั๋ว แล้วก็ฉู่กั๋ว
อ่า รัฐที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนั้นคือ
เว่ยกั๋ว
อืม ซือหม่าเหยียนมีความสำคัญยังไงกับการเข้าสู่ราชวงศ์จิ้น
สร้างรัฐจิ้น